สวัสดีครับ ทานข้าวนะครับ ทานข้าวยามเที่ยงนะครับ อบไก่นะครับเนาะ กินพร้อมๆ กับลูกๆ หลานๆ นะ หลานไม่รู้เป็นอะไร ขำอะไรไม่รู้ ขำอะไรนะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ขำ อย่าเพิ่งกินหมดนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน โอ้ย หมวกอยู่นี่เอง หมวกอยู่นี่เอง โน่นครับ คนไม่กินครับ คนไม่กินครับ คนไม่กินอะไร คนกินนอนนะครับ กินนอนนะครับ ดูสิ กินนอนครับ นะครับ กินข้าวกับตาเด้อครับ กินข้าวกับตาเด้อ ตั้งกล้องไว้ในคนนี้คนนะครับ กล้องอะไรครับ รู้ไหมครับ
สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก
กล้องวงจรปิด
ฮะ
เคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่นะครับ
หามุมก่อนเด้อ หามุมก่อนเด้อ
หามุมอีก หามุมอีก ว่าซั่น หามุมอีก ว่าซั่น โอ้ย มีมุมอีก
ถ้าเฮือนบางทีเนาะ เขานอนมาสองคน
เอ้า นี่เขาเอิ้นว่าอบไก่บ่นี่นะ
ปิ้ง ปิ้ง
ปิ้งไก่
เออ บ่มีมุมบ่ได้ตั้งดอก กล่องเลย
แบ่งให้อันนี้หานอนนี่ เอามันเห็ด
มันเอ็ดเหรอ
ใส่ตับไตมันน่ะ
ตับมันก็พอนะ
นี่ เออ
สิเลอ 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 บังจองเขากันแต่แล้ว
นี่ครับ นี่ครับ เอาให้ใครกินเนี่ย รู้ไหม เอาให้ใครกินเนี่ย
เอฟซี ข่อยปิ้งเด้อ
บ่แม่น เอาให้เจ้า ให้เจ้าหน้า ให้เจ้าคำ
ให้
ให้พญาหน้าหมื่นกิน ให้ถือเลขมื้อแลง
เจ้าซื้อตัวใด เจ้าซื้อตัวใด
ซื้อตัวใดก็ให้มันออกตัวนั้นละ
ว้าย มันบ่ได้ออกเด้อ ของเจ้ามันออกของข่อยเด้อ
514 เด้อ 514 เด้อ ได้กินน่ะ
มันสิออก 7 อัน 30 นี่
แล้วเอา 13
ให้ปิ้งไก่กับเจ้าที่กินน่ะเด้อ เอาไปถือเลขเด้อ
เออ
อย่าไปถือของตาตายเด้อ มันถือของตาเด้อ มันถือของตาเด้อ
อย่าไปนะ
เจ้าอบเลยนะ มันคือกลิ่นฮะ
แล้วแล้ว แล้วจะหึง อย่าไปนะ
มันยังมัน
ไปบังเป็นเลยกล้องพ่อเฒ่านะ
มันบังเนี่ย
ที่เราเคยเห็นข้าวปุ้นนะเคยกินแล้วเปล่าวะ
พอแต่จิ้มแล้ว
เพราะมันยังไปนอนเด็กๆ นี่คือ
ผู้หญิงอย่ากินตีนไก่เด้อ
เป็นหยัง
มันไปสร้างหาผัวเขา
มันไปสะหาผัวเขา โอ
ผู้ชายสาวไปสาวหาเมีย้เขา
เออ
ไอ้ผู้ชายกินนี่กู
อันผู้ชายก็คือกันนั่นล่ะ
ผู้ชายบ่มีแก้ว
อย่าสุเฮ็ดวันผืดออกมา
จะหากินของเขา
ผู้ชายก็สะหาเมียเขา ผัวเขายังไม่ทันตายกับไปยิงผัวเขาให้มันตายมักเมียเขาเลย
สะไปสะมาครับพ่ายปืนเก็บไปยิง
เอาออกข่าวอยู่นั่นเด้มักเมียเขามักเมียเขาบาดนี้ผัวเขายังไม่ทันตาย
ก็นั่งตายแล้ว
นั่นตายแล้ว พอเบิ่ง TikTok วะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
ไม่แต่หัวเลยเนาะ
แม่งตอนนี้เขา
เป็นหยังจังบอกว่าไปซาหาแต่ผัวเขาเมียเขาไปซาหาเงินหาคำในไปยัง แล้วมันสิหังสิมี
ก็หมูแรงเลย หมูแรงเนี่ยสะมาเพราะแห้งน่ะหมูแรงจะรวย
เจ้า
มาเออแรงมาเลย
เป็นรวย
ฝันเห็นมาเลยจะยังจับมาถือเลขนะพอแล้ว
เดี๋ยวอกไก่เลย
ฮะ
จะต้องฝันเห็นมาเลยจะจับมาถือเลขนะ
ไม่อยากว่าเรื่องกินข้าวเยอะ มันเจ็บมันหัวใจว่าไปเหล่าฟันเนี่ยนะ ถึงแน่นอนนั้นมันไปเจียงแล้วฟันอะไรวะ
ว่าถ้าว่าถึงแน่นอนฉลองศาสนา
บ่มันบ่ฟันเห็น ไปเจียงมันบ่ฟันเห็นเมื่อคืน
ซื้อเผลอ
อืม
ฝันไม่เห็นมันซื้อเผลอนอนไม่เท้า
โอ้ยอยู่ไกลแม่แล้วมันอม
บังโมจิจัดการเลยบอก
ลูกออกมาก่อนเนี่ยนะแม่สิเอาข้างในไหน
โมจิไว้มันอมไก่หน่อยอมไว้แล้วก็เซ้ยแล้วก็มันก็ไปปล่อยไว้ในน้ำไก่มันก็ลอยเนาะ มันก็ปล่อยไว้ในน้ำลูกไก่มันก็ลอยบาดนี้คันมันสิลอยไปไกลมันก็อมไว้อีก
บ่ตายบ่
บ่ตายแล้วมันอมไว้ในปากมันเฮ็ดเซ้ยอยู่เด้
บ่ตาย บ่บาดหยังจะมี
อืม มันแต่หัวเนาะ
แล้วก็อันนั้นเด้ มันก็ปล่อยไปจังน้อยแล้วก็
ของเล่น
มันก็อมไว้อีกคันมันสิไปไกลก็ได้ แล้วก็เซ้ยอยู่ในปากมันน่ะบ่ตายเด้ไก่น่ะ
เห็นราคาสิกระเด
มื้อนั้นไปอมหนูน้อยอยู่เฮือน มึงขาบแล้วเซ้ยอยู่เด้
อืมอืมอืมฮะฮะ
ผู้ใดเปิดเฮือนอ่ะเอานั่นไว้
ปลาคอเด้อย่ามมันสิง่ายลูก <coughs> มันสิอ้าปากลูกมันสิไหลเข้าแล้วก็ ไปว่างไม้แล้วก็พ่นออกปลาคอ ปลาช่อน
ตอนนี้มันคือกัน
ออกไปออกไปมันจะบ่ทันอิ่มเด้อ
อืม อมไว้
ปานนี้คือกัน
อมไว้แล้วก็ไปปล่อยหม่องใหม่ อืม
คนเนี่ยสามีอมลูกอะไร
อมคือกัน
อมคือกันอมแต่ยังน้อยเข้าเดือน ปล่อยออกมา
กูเก่งเลย
เกลือมันอันนั้นเกลือมัน แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ว่าขันก็ปิ้งแซ่บเด้อ
ขายหน้าตัว
เจ้ามีแต่ปิงเจ้า
นะ
หมอ
ขายหน้าตัวนี่หมอน มันปีกไม่ยากนะ
เอาเขาบอกเมื่อยได้มัน
เอาเมื่อว่ามันเอาไว้เมื่อปิ้งปลาทูเว้ย เมื่อปิ้งปลาทู
บ่ยาก
บ่ยากบ่ยากขันอยากปิ้งบ่เมื่อก็ได้
ปิ้งไก่วะ
จะบ่ได้ดังไฟหยางเนาะ
ปิ้งปลาได้ที่เรา
ได้
นั่นมันได้ไปเนาะ
นั่นคือมันตายสั่งงานหายเลย มันเปลืองอยู่เฮ้ยไฟมันบาด
อ๋อใส่อยู่ ข่อยมักหมองอันใดอันหนึงข่อยมักปิ้งใส่กรอกมันบ่แตกใส่ข่อยค่ะเอาไปทอดมันแตกใส่ข่อย
เออ แล้วปรับเธอ
จอจอจอบ่จอกะ ทุกกับพริกขางนั่นเขานี่ อีกรุ่นหนึงบ่ต้องพริก ข่อยเอามาปิ้งให้เบิ่งเหย่าให้หมู่เจ้าซื้อ
อันมันเป็นกระจกนะพัด
ซื้อไมโครเวฟมัน
อามาหินไม่ชื่อเนาะ
จำว่าขัน
ไฟอ่อนมาแล้วก็ยังใหม่
ตัวเลย
ตัวเขาใส่กระจก
ตัวเลยตัวยืดนะ
บ่เฮาเฮ็ดบ่เป็น
แถมก็แถม
เอาให้ผัดดีอยู่เนาะ
เฮาเฮ็ดบ่เป็น
จักตัวเลย
เอาแถมมัน2,000
ตัวที่ อยู่เหินยานะ
แถม
พูดแล้วโทษมันเศร้าเลยบ่
อืม
มกปลาแก้วกับมกใส่หม้อนี่ล่ะ
ไม่ได้
บ่หมายถึงเฮาซื้อมา
ไม่ว่า
เฮาซื้อมาขอกระมกใส่ใบตองเลย ใส่ใบตองบาง
เอาเข้าไปโหลดสิ
มกปลาดุกกับใช่นี่บ่
ๆซื้อเขา
เสือ
ซื้อเขา
ปลาดุก ขายกิน
พ่อสาวยังบ่ทันอิ่ม
เนาะหลานใจก็แซ่บ
ไปขายอีกรุ่นหนึงป่ะมาสั่น
คือไม่กินเลย
เศร้าดอกสนามมันบ่อิ่ม
บ่เคยกินไก่บ่โตจักเทื่อ
เป็นสั้นดามันแซ่บ
อันนี้ก็เครื่องโต๊ะ ยาละยาจะมี
ขนาดบ่มีน้ำพริกตำเลย
มันเป็นน้ำพุปิ้ง
อืม
สงสัยมันเป็นน้ำพุไปเอาหมอ
น้ำพริกเป็นน้ำพริกหวาน
หม้อ
เอาไว้กินลิ้นเข้า
หม้อทอดไร้น้ำมัน
เอาไว้คือมันผ่า
บ่
หม้อทอดไร้น้ำมัน
มันว่าเอาบนเอาบนนี้เนาะ
เฮ้ย เอาอย่างมึงบ่อยนะ อย่างมึงบ่อย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
มันเอาเงินเพิ่มไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอเบิ่งให้บ่ต้องอันนี้หรอก
มันกินเพิ่ม
ขอเบิ่งให้ เฮ้อ เจ้าบ่คือตั้งคลิปไว้จังซี่ อย่าไปตั้งเห็นแต่อันปากเจ้ากินอยู่หอมๆบ่ได้หยังเลย
ไม่เออ
โอ้ยมันมืดข่อยว่าอยู่ทางนั้นมันมืดทางนั้น
บอก
เอาไหมเอาไหม นี่10 นาทีอะเอาลงอะ ถ่ายอันถ่ายให้มันได้ภาพงามๆ
เอาไม่ไปเลือกไก่แล้วเดี๋ยวเบิดแล้ว
ไปนะพูดนะ
เฮ้อเอาไหมก็บ่ได้แล้วมัน ใกล้เบิดแล้วเนาะ
มันเข้าเลยอะ
ข้าสันสิได้ขายอีกตัวหนึงได้มันจังเอาเฮ็ดไป
ตัว ถ้าเห็นแต่คือเบิ้งคือซะ
เออเห็นแต่คืนนั่นล่ะ
เห็นคือเบิ้งคือซะ
<laughs> เอาจบคลิปจบคลิป
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ